Wendy the สามทีได้ไหมคะ Wendy the วิขอสามทีนะ หนึ่งสองสามสี่อ่ะ veeji ทำเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาใหม่นะดูใหม่นะ หนึ่งสองสามพร้อมกัน อีกทีสิ
หนึ่งสองสาม
พร้อมกันพร้อมกันหลังจากสาม
พร้อมกัน
เก่งมากคราวนี้ให้พูดว่าดูใหม่นะดูนะ Wendy the
หก
whale whale ต้องพร้อมกันเอาใหม่สิ Wendy ใหม่ Wendy the แล้ว whale ทำยังไงเอาวาตัวใหญ่
แวว
ทำอีกทีนึงแบบครูกิฟไม่บอกอ่าไหนลองดูดิทำได้ไหม อ่ะทำเลยค่ะ Wendy the ขอสามที Wendy the whale อีกทีนึงค่ะ ขาดไปตัวเดียว Wendy the whale อ่ะขอมือซ้ายมือเดียวอีกรอบหนึ่งveejiดูนะสมาธิหายใจก่อน อ่ะเดี๋ยวนี้นะเก่งจัง Wendy the whale อ่ะทำสิ ใช้ใช้มือซ้ายกดได้ลูกอ่ะเอาใหม่นะสมาธินะ Wendy the whale อ่ะไป
สามสี่
อ่ะใช้มือซ้ายมือเดียวกดเองได้เลย